ลองนึกภาพตามนะครับ กระบวนการออกแบบแล้วก็พัฒนา product ดิจิตอลเนี่ย ปกติแล้วใช้เวลากันเป็นสัปดาห์สัปดาห์หรือบางทีเป็นเดือนเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า AI เนี่ยปัญญาประดิษฐ์กำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกนี้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วก็ย่นเวลาทั้งหมดเนี่ยให้เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้ยังไง พอพูดแบบนี้ปุ๊บคำถามแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คนเลยก็คือ อ้าว แล้วแบบนี้ AI จะมาแย่งงานของดีไซเนอร์กับ engineer ไปหมดเลยหรือเปล่า ซึ่งเป็นความกังวลที่เข้าใจได้มาก ๆ เลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบอาจจะไม่ใช่แบบที่เรากลัวกัน นี่แหละครับ คือ keyword สำคัญเลย เราต้องปรับมุมมองกันใหม่ AI ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่เรานะครับ แต่เพื่อมาเป็น Co-pilot หรือว่าผู้ช่วยนักบินที่เก่งมากๆของเรา ลองนึกภาพนักบินสิครับ ที่มีผู้ช่วยคอยจัดการเรื่องจุกจิกให้ทำให้ตัวนักบินเองเนี่ยโฟกัสกับการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดได้เต็มที่ นี่แหละครับบทบาทของ AI เลย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มการเดินทางของเรากันเลย เราจะไปดูกันทีละ step เลยนะครับว่า AI เข้ามาเปลี่ยนเกมการออกแบบได้ยังไง ตั้งแต่การเป็นผู้ช่วยส่วนตัว ไปจนถึงการสร้างแอปที่ฉลาดและก็รู้ใจเรา และสุดท้าย เราจะมาดูกันว่าบทบาทของคนทำงานอย่างเราๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน ส่วนแรกเลยมาทำความรู้จักเจ้า AI Copilot กันก่อน หลักการของมันง่ายนิดเดียวเลยครับ คือให้ AI เนี่ยไปจัดการงานที่น่าเบื่อ งานซ้ำๆที่มันกินเวลาเราไปเยอะๆ เพื่อให้สมองของเราเนี่ยได้ไปโฟกัสกับปัญหาที่มันซับซ้อนกว่า งานเชิงกลยุทธ์แทนนะครับ คือแทนที่เราจะมาเสียเวลานั่งจัดปุ่ม เราจะได้มีเวลาไปคิดว่า เอ๊ะทำไมผู้ใช้ถึงต้องการปุ่มนี้ตั้งแต่แรก และไอ้งานซ้ำซากที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น การสร้าง style guide การวาง layout พื้นฐาน หรือแม้กระทั่งการเขียนข้อความเล็กๆน้อยๆในแอปที่เราเรียกว่า Microcopy ลองคิดดูสิครับ งานพวกนี้ที่เมื่อก่อนอาจจะขโมยเวลาเราไปเป็นวันๆเลยนะ ตอนนี้ AI จัดการให้ได้แบบแทบจะทันทีทำให้เรามีเวลาเหลือไปคิดแก้ปัญหาที่แท้จริงของผู้ใช้ได้เยอะขึ้นมาก เอาละครับ มาถึงขั้นตอนแรกสุดของการออกแบบเลย นั่นก็คือการทำความเข้าใจผู้ใช้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานมาก แล้วก็ต้องใช้แรงคนเยอะสุดๆ แต่ AI กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โอ้โห สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือเทียบกันจะๆเลยนะ จากที่เมื่อก่อนเราต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ไปกับการสัมภาษณ์ แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ข้อมูลด้วยมือเนี่ย ตอนนี้ AI สามารถสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดให้เราได้ภายในเวลาไม่กี่นาที นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าทุกการตัดสินใจออกแบบของเราเนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลจริง ไม่ใช่ความรู้สึกหรือการเดาอีกต่อไป พลังที่แท้จริงของมันนั่นแหละครับ คือความสามารถในการประมวลผลข้อมูลเชิงคุณภาพจำนวนมหาศาล ลองนึกภาพว่า AI เป็นเหมือนสุดยอดนักสืบเลยครับ มันสามารถอ่าน feedback ผู้ใช้นับพันๆข้อความ ดูวิดีโอบันทึกการใช้งาน แล้วก็ชี้เป้าให้เราเห็นเลยว่า นี่แหละ คือปัญหาที่ทำให้ผู้ใช้ปวดหัวที่สุด เอาละครับ มาถึงขั้นตอนการระดมสมองกันบ้าง ตรงนี้แหละครับที่ A I จะมารับบทเป็น sparring partner หรือว่าเป็นคู่ซ้อมของเรา ที่เจ๋งคือมันไม่เคยเหนื่อย แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆ มาให้เราได้ตลอดเวลาเลย ช่วยทลายกำแพงความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมาก เราสามารถใช้ generative A I ทำอะไรได้บ้าง ก็ลองให้มันช่วยสร้าง user flow ที่หลากหลายสิ หรือให้มันช่วยคิดฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เราอาจจะนึกไม่ถึง หรือแม้กระทั่งร่างไอเดียหน้าจอออกมาเป็น สิบ สิบ แบบในเวลาแป๊บเดียว มันทำให้เราสำรวจความเป็นไปได้ต่างๆ ได้กว้างขึ้นเยอะเลย และที่มันน่าทึ่งสุดๆ เลยก็คือ ทั้งหมดนี้เนี่ยเริ่มต้นจากคำสั่งง่ายๆ หรือที่เราเรียกว่า prompt แค่ประโยคเดียวเองนะครับ เช่น เราอาจจะพิมพ์ไปว่าออกแบบขั้นตอนการสมัครใช้งานสำหรับแอปฟิตเนสแค่นี้เลย จากประโยคสั้นๆ นี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นี่แหละครับ คือจุดที่เหมือนมีเวทมนต์เกิดขึ้นเลย พวกเครื่องมืออย่าง Uizard หรือ Galileo A I เนี่ยสามารถเปลี่ยน prompt ของเราให้กลายเป็น wireframe จากนั้นก็สร้างเป็น prototype ที่เรากดคลิกเล่นได้จริง ๆ และที่พีคไปกว่านั้นคือมันสามารถสร้างโค้ดเบื้องต้นให้เราเอาไปพัฒนาต่อได้ทันที คือกระบวนการที่เคยใช้เวลาเป็นสัปดาห์สัปดาห์เนี่ยถูกย่อลงมาเหลือแค่หลักชั่วโมงเท่านั้นเอง สุดยอดมาก ทีนี้เราไม่ได้ใช้ A I แค่ในกระบวนการสร้างแอปอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เรากำลังจะฝัง A I เข้าไปในตัวแอปเลย เพื่อสร้างประสบการณ์ที่มันรู้ใจผู้ใช้แต่ละคนจริง คำว่า personalization หรือการสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคลเนี่ยพูดง่ายๆก็คือการทำให้แอปมันสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เหมาะกับผู้ใช้แต่ละคนได้แบบอัตโนมัติเลยครับ เหมือนเรามีผู้ช่วยส่วนตัวอยู่ในแอปตลอดเวลาเลย สไลด์นี้โชว์ความแตกต่างได้ชัดเจนมากครับ จากเมื่อก่อนที่เราต้องเขียนกฎแบบตายตัวว่า ถ้าแล้วให้ทำอย่างนี้ ตอนนี้เรามีระบบที่ขับเคลื่อนด้วย A I ซึ่งมันสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้เองเลย อย่างเช่นนะ แอปฟังเพลงแบบเก่า อาจจะแค่แนะนำเพลงตามแนวที่เราเลือกไว้เฉยๆ แต่แอปที่ใช้ A I เนี่ย มันจะเรียนรู้เลยว่า ตอนเช้าเราชอบกดข้ามเพลงไหน ตอนออกกำลังกายเราชอบฟังเพลงแนวไหน แล้วมันก็จะปรับเพลย์ลิสต์ให้เราโดยอัตโนมัติเลย มาถึงด่านสุดท้ายของกระบวนการแล้วครับ นั่นก็คือการทดสอบและปรับปรุง ซึ่งตอนนี้เราสามารถ debug ประสบการณ์ของผู้ใช้ หรือว่า U X ได้ด้วยพลังของ A I ครับ A I ช่วยเราได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง heat map เพื่อทำนายว่าสายตาของผู้ใช้จะไปโฟกัสตรงไหนของหน้าจอ หรือการวิเคราะห์วิดีโอการใช้งานเพื่อหาจุดที่ผู้ใช้ติดขัด หรือสับสนได้แบบอัตโนมัติเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ก่อนที่ Product จะไปถึงมือผู้ใช้จริงด้วยซ้ำซึ่งมันช่วยประหยัดทั้งเวลาและเงินทุนมหาศาลเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันช่วยรักษาความเชื่อมั่นของผู้ใช้ไว้ได้ด้วย จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าบทบาทของวิศวกรและนักออกแบบกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของนักสร้างสรรค์กันแล้ว คำพูดนี้สรุปภาพทั้งหมดได้ดีมากจริงๆครับ เราไม่ได้เป็นแค่คนเขียนโค้ดตามคำสั่งอีกต่อไปแล้ว แต่เรากำลังจะกลายเป็นวิศวกรที่เข้าใจมนุษย์ ที่ใช้ A I เป็นเครื่องมือมาขยายขีดความสามารถของตัวเอง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่มันยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ A I ไม่ได้มาแทนที่ทักษะของมนุษย์นะครับ แต่มันมาเพื่อขยายขีดความสามารถของเราทำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ นั่นก็คือการวางกลยุทธ์ การใช้ความเข้าอกเข้าใจ และการแก้ปัญหาที่มันตรงจุดให้กับผู้ใช้จริง ๆ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันครับ เมื่อเทคโนโลยีที่ทรงพลังขนาดนี้มาอยู่ในมือของเรา ในฐานะผู้ช่วยของเรา แล้วสิ่งแรกที่เราอยากจะสร้างสรรค์ขึ้นมาคืออะไร เพราะตอนนี้ความเป็นไปได้มันไร้ขีดจำกัดจริง ๆ ครับ